ครับทุกคนตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอน3 ทุ่มหมอลำก็จะเริ่ม เล่นแต่ว่าก็จะมีกรรมการขึ้นไป พูดแล้วก็เปิดงานครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศตอนนี้กัน ว่าคนจะเยอะไหมครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นโบสถ์ครับหมอลำก็จะตั้งอยู่ข้างหลังโบสถ์ครับเดี๋ยวก็ผมจะพาทุกคนเดินเข้าไป ดูบรรยากาศกันตอนนี้คนเยอะมากครับ นี่ครับของขายของกินก็เยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน ตอนนี้ คนก็เริ่มมากันเต็มเลยครับทุกคน เดี๋ยวจะเดินเข้าไปกัน วันนี้เป็นวันที่คนเยอะมาก แล้วก็มันตรงกับวันเสาร์ด้วยครับทุกคนก็ ติดกับฝั่งโขงครับติดกับสะพานไทยลาวครับ ก็คนลาวก็มาเยอะมากวันนี้มานั่งจองสาดกันตั้งแต่ บ่าย 3 โมงครับ วันนี้ผมก็มาตอนบ่าย 4 โมงก็เห็นเต็มแล้ว แต่หาปูสาดปูเสื่อนี่ก็ไม่มีแล้วครับทุกคนนี่ก็จะเป็น ชาวบ้านหรือประชาชนที่มาดู พ่อแม่พี่น้องครับทุกคนมาดูกันเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ นี่ก็จะมีคนล้นออกมา เยอะมากครับ นะครับทุกคน เดินเข้าไปตรงนู้นไม่ได้ครับต้องเดินออกข้างหลังครับข้างๆก่อน เห็นไหมครับคนเยอะขนาดไหนครับ
ไปยกไว้บัดที่นี่ยกไว้ พอแห้งเลยจากเมืองมาแล้วจะน้อยกรรมการจะว่าเปิดยกไว้เด้อ มานะโมพร้อมๆกันพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำเด้ออธิษฐานซอยกันญาติโยมร่วมทำบุญ เห็นหม้อไม่เอามาหน่อยมันจะบ่พ่อพอบอกเลยดิ ญาติโยมใจบุญใจศรัทธามาฟังหมอลำอยู่นี่บัดนี้ใช้ตาบ่เป็นธรรมดา
ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นวัดมีชัยท่าจังหวัดหนองคายครับ ก็ติดกับฝั่งโขง ติดกับสะพานไทยลาวพอดีครับข้างหน้าทุกคนนี้ก็จะเป็น พ่อแม่พี่น้องครับมานั่งชมหมอลำกัน
ปากนมการังกโร มาเต นะ
ครับยาวไปถึงนู่นครับ
ตัสสะภะคะวะโต อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
เดี๋ยว เราเดินอ้อมไปข้างหลังกันครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าขายของกันอยู่แถวเชิง
นะโมตัสสะ
แม่น้ำโขงครับ
โต อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามเด้อ ตุตินาง วัตเมตานัง ปัจจยทานัง อาสาวะ ขยวหัง
นี่เป็นคนเป็นประวัติศาสตร์ครับเยอะมากคนเต็มเลยครับทุกคน
โหโต ตุติยัมปิ ตติยัมปิ
ดูครับล้นไปถึงข้างหลังนู้นข้างครับหน้าเวทีก็
สุตินัง วัตเมตานัง ปัจจยทานัง
ไม่มีทางเดินเข้าไปเลยครับ
อาสาวะ
เนี่ยก็นั่งอยู่ไกลมากครับตรงนี้ครับ
ขยวหังโหตุ นิพพานัง
ประมาณเกือบ 50 เมตรครับ
ปรมังสุขัง
ก็ประมาณเห็นแวบๆถ้าเห็นแดนเซอร์เห็นนักร้องครับ
นิพพานะ ปัจจโยโหตุปัจจัยของข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาด้วยความบริสุทธิ์
นี่เป็นบรรยากาศที่ น่าปลื้มมากวันนี้ก็มีลมแล้วก็หนาวครับทุกคน
ขาวดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายเป็น
หลายๆคณะตั้งแต่งานฉลองโบสถ์8คณะหมอลำ
ทุกคนเห็นไหมครับว่าคนเยอะมากครับทุกคน
โอเน็ตทั้งนั้น ปีนี้จัดสรรให้คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็ มามากหลายตามากครับทุกคนมาทุกบ้านแล้วครับผมมาหมดทั้งจังหวัดหนองคายแล้วครับทุกคน
มาแสดงให้ญาติโยม
ฝั่งเราก็ข้ามมากันเยอะมากวันนี้
ที่ ได้รับความสนุกสนานและก็ฟังอย่างสนุกสนานและขอให้ทุกท่านฟังอย่างสนุกสนานเป็นศิลปะของภาคอีสานเป็นลำเพลิน มีแต่เพลิดเพลิน รื่นเริงบันเทิงใจทั้งนั้นไม่มีโศกเศร้ามาสนุกสนาน ตรุษจีนอย่างดีนะ วันตรุษจีนของ พี่น้องชาวจีนชาวไทยจีน มาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ สาดส่องสายตาตั้งแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังและน้อ ที่เคยนั่งทาน้องยิ้มผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นกระสับกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนทานไฟลนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอ่ยใจมาปนวันนี้น้องหัวใจร้อนคือพอแต่คนเคยให้ แรงใจ ก่อนพี่น้องก่อน ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นอายลงเมินเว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 ินเอาแต่เป็นไปทางผ่านวันทิ้งไอ้ผู้สิ่งใจเข้ามาวาสนาโหน้องน้องก็ทำได้เอกน้อยน้องยังได้ของเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนะ บอกไปยังวาสนาของเฮามันด้อยอายได้ไปลอยลอยทิมนางน้อยคอยห้ามหอยบ่คือตัวลากอายจึงมักอ จังสอนนางใหญ่เจ้าติดออนตอนออนตอนออนตอนออนสอนนำเขา ยังไงจ้า เจ้าลังคืนมาบานแต่ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ที่สู่แห้งไว้บ่น้อยใจคือมาทอน้ำตาไหลถูบ่รักบ่แลบ่อยู่น้องก็และน้องค่อยได้อยู่ที่ไม่โอ้เล่นใจไหม ไอ้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบอกว่าไงเด้อลาลืมอายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกาสิหาตายเป็นหมาน้องกันก่อนเพื่อนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องเน้นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเกินคนของใจให้คืนโอ้ ให้คืน โอ้ นางฟ้าจ้า นางฟ้าส่งเสียงดังๆนะ เป็นสาวน้อยยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันนอนพอแน่ต้องเข้าหน้าห้านให้คนมันไง ไหลไหลของกันก็หนาว ได้ มีภาษีเดินหน้าโอ้ไปนางฟ้าแล้วหมดเวลาทำงานมีโปรโมชั่นให้ตอนหิวนา เมื่อฟ้า ยังไงจ้า เอาดอกยาวยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามัน ชายา ยังมาหน้าห้านผู้คนเรียกขานกันมาพยายามเข้ามา น้ำฟ้าสิพา เอาไว้ฟังเสียงดังฟังเสียงยาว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 พ่อผู้บ่าวงาม ละมาวันกันจังสีใดในงานในงานเกิดกันวันนี้หน้าเวทียังหานักผ่านมาเชิญเดละน้องน้องเอ้ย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 เด้อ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  ทีมงานนักมวยส่งเสียงดังๆกันจ้า อีกรอบนะคะ เอาดอกดอกยับอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามัน ต้อง ชายา ยังป่าหน้าห้านผู้คนเรียกขานกันมาพยายามเข้ามา นางฟ้าสิพาย อ้าวอันนี้ฟังเสียงดังฟังเสียงยาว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 ละวันยาวยาวพวกผู้บ่าวนะ มาละวันน้ำกันสังสีสันในงานมาซอยกันวันนี้ดาเวทียังพานางฟ้าสิพาเชิญเดละน้องไปน้องไปเงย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 เด้อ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  ด้านหลังจ๋าส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว หากน้องเดินยับอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้อง อาญา น้องฟ้าหน้าผู้คนเรียกกันกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสีฟ้า พิเศษพิเศษผู้สาวที่บ่เคยผู้ชายหลายใจก็แล้วกันนะ น้องข้างหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำแล้วเป็นหยังคนที่บอกว่าฮักกันมันคือสร้างใจดำกระทำให้น้องพัง เลือกกันไปบ่ทอใดก็มีแม่น้องเหลียวเห็นยามใดมันทำใจทำทำแล้วเป็นหยังน้องสิยอมจมปักในชีวิตโสดให้มันคักคักโลดแล้ว ก็แค่ผู้ชายหลายใจผู้หญิงหลายคนน้องมาสนขอพอสักนิดสิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใจก็แม่ ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้หิมมาน้องก็อยากออกมาน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายตัวตัวหลายใจแบบนี้ โอ้ เอาเวรกรรม ที่เขาทิ้งไปต้องมาขอคืนดีหัวใจคนนี้มันเจ็บแล้ว เดินไปหาคนไม่น้องก็ได้อยากเป็นควายสิไปตายทางใดก็ไป บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้องให้กลับคืนไปไกลๆบ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนขอพอสักแน่ ที่ไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใจก็มี ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้เห็นมาน้องก็อยากออกมาน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายตัวตัวหลายใจแบบนี้โอ้ เอาเงินจาก โยกย้ายซอยพวกน้ำกันในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อ ขอบพระคุณนะคะ บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจของผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนขอพอสิเมีย สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหายใส่ก็มี ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมมาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายตัวตัวหลายใจแบบนี้โอ้ยก็แค่ผู้ชายหลายใจของผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนละขอพอสิเมีย สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหายใจก็แม่ ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้อง ก็แค่ผู้ชายตัวชั่วได้ใจแบบนี้โอ้ย โอ้เงินจากแม่ แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อย เฮ้ ยกยายไปน้ำกันนะคะเด้อ ลังเลคนเราเหนื่อยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนหัวใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่หาหน่อยบอกกอดีซอยก็ตะกก็เลยออกสนอบอกกลับเปิดใจไว้ในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ความสงสารตัวเองมาจะเจ็บนอแก่อย่าแต่บ่จริงบ่เจงอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงยันหูเฮงเพราะเป็นแม่ห้างไอ้พี่บ่จริงบ่จังบ่ได้มาฟังคือคำรำแม่ห้างจังไฟจังได้แต่โอยร้อยวัน โอ้นาที่ไอมาจะนานแม่ละวันละกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างยังบ่ได้เป็นพบยังเป็นอายดูสิวกะตาน้อยที่ไอมาจะจอยไว้มาไว้จริงตายานไอตรงแม่ห้างไอตรงวางสว่างคำรักคำเอ่ยประมาณยังเอ่ยเคยบอกเอ่ยอภา จริงใจกับกันไกลๆอีหลีอีหลอบ่สิหนอยอมมานำอย่าลงตรงนั้นเปิดเผยกันได้เนื้อชนิดแย่ที่เจ้ากันอาจารย์ประสบการณ์กับการสอนทุกตาตำราที่บอกขั้นตอนวิธีก็นอนดอกมาอย่าหลอกอย่าลุกอย่ารอขอไปเป็นผู้สร้างก็ขอกับน้องนี่ละหัวตัวน้องมีตัวคนเดียวปกติว่าห้างก็เหี่ยวมาเล่นบักเดียวก็ตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักตูนทิ้งกันเอ้ โอ้นาอันแม่นหางว่านั่นละพาลูกมาโดนเด้อคนที่เป็นโสดมาและปีขบเกี่ยวแล้วนี้ยังมีบ้างการเดินทางมาพอแฟนมาลำคนลูกก็คันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกคันได้ออกได้ออกได้ออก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  ขออยู่บนเบิ่งแน่แล้ว ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปากกามีผู้หญิงสวยมากก็ลูกเขามาหลอกล่อมาหลอกให้สื่อมีหรือก็มายืนรอมาหลอกให้สื่อมีหรือก็มายืนรอแล้วผู้กับบ้าน ของกินไม่ได้ดอกพี่กะแล้วผู้ประมาณนั้นของกินไม่ได้ดอกพี่กะยังไงจ้า โอ้ขอทำเคยน้องยังบ่เคย อยากแก่ตายมาหลอกให้ยอมวอนหา หากไอ้ฮักจริง ของน้องบ่มีปัญหา ยินดีระบายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายห่วงเตือน ให้ดึกออกดึกออกดึกออกออกออกให้ดึกออกดึกออกดึกออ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 ก ให้ดึกออกจะตั้งเป็นดับเบิลงานก็บอกแค่ได้เสร็จแล้วมาแล้วกลับไปหา เถิดนา ลำเลินลำแพ้กูเขาอีลา อย่ารออย่าลุดอย่ารอมาขอเป็นแฟนกูซะมาขอกับน้องในนางหัวตัวน้องมีตัวคนเดียวที่นี้มาห้างมาเยี่ยมมาเล่นมาเที่ยวและตากันมาแม่หกคุณมาเล่นมาตูนทีมกันหนึ่งสเต็ปจ้าโอ้นาอันแม่ห้างว่านั่นละพานโลกมาเดินเด้อคนดีเป็นโสดมาได้เปียกคนเดียวแล้วดีก็มีบ้างนั่งเงินหางมาขอแฟนหมอลำผู้ลูกรอคันเด็กออก เด็กอ เด็กออออคันเด็กอ เด็กอ เด็กออออ สามสาวโยกให้เพื่อนเบิ่งแน่จ้า เอ๊ะเอ๊ะลำเพลงพวกเขาลำเพลง เออเออ คันนี้อจะตั้งเป็นดับเบิลทานก็บอกแค่ได้เสร็จแล้วมาแนวกับแม่หา เถิดนา เปบอพอโจเปบอ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณ
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เทปก่อนอุ้งอิงไปแสดงที่ขอนแก่นทราบข่าวมาจาก FC ว่า มีแฟนคลับนะครับมอบพวงมาลัยให้300,000 บาท